สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่สุคน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศ สวัสดีพี่น้องที่ไปสู่การสู่งานอยู่ต่างประเทศ สวัสดีพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านสู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อครับผม คือเก่าทางช่องวาริน channel มื้อนี้ผมก็ได้เมนูตำซั่วข้าวปุ้น มาฝากพี่ตอนน้องครับ <coughs> มาพี่น้อง ต้องเว้าหลายใหญ่ห้าง มาแซ่บๆนำผม คำแรกคือเก่าพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้อง สู่กูสู่คน ผักแก้มก็มีบักถั่วมีสลัดบักเขือครับ เอามาคำแรกเพื่อพี่เพื่อน้อง เอาครับพี่น้อง มื้อนี้แดด <coughs> มานั่งกินอยู่ห่มม่วงคือเก่าพี่น้อง แดดร้อนคักมื้อนี้ มื้อวานนี่เป็นสีครึ้มๆ แต่มื้อนี้แดดคักแดดแน่ ลืมให้พี่น้องเบิ่ง ผมได้ลูกชิ้นมานำอืมอืมเข้าท่าพี่น้อง แคบหมูมากินกับนำอืมบรรยากาศอบอ้าวลมอยู่แต่หั้งร้อน บรรยากาศอยู่ทุ่งนาใต้ฮ่มม่วง กินหยังกะแซ่บพี่น้องอยู่บ้านเฮา แต่ก่อนผมไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกหากินหยังก็กินยากยาก ไปกินกับข้าวต่างประเทศก็บ่แซ่บคือกับข้าวบ้านเราพี่น้อง ลางเที่ยเลิกงานมาก็กินผู้เดียวอยู่ห้อง บ่แซ่บ อื้อ ฮ้อนเนาะมัน เข้ากันปานหยัง อากาศร้อนร้อนกับเผ็ดเผ็ด ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกสั่วสิได้ โดนโดนจั่งได้กินเทื่อหนึ่งตำบักหุ่ง ตำซั่ว บักหุ่งแพง อื้อ เสียงนกเสียงฮ้อง อื้อ ฮ้อนเนาะพี่น้องบาดนี้ เทิงเผ็ด อื้อ ดีมื้อนี้ อย่างหนึ่งมากินทางนอกมื้อนี้บ่มีแมงวัน ปกติซุมื้อนี้วื่นวันวื่นวันแหล้วพี่น้อง โอ้ ลูกชิ้น อื้อ เข้าท่าพี่น้อง เสียอย่างเดียวแต่มันฮ้อน ลมว่ายๆ คือตะว่า บ่เย็นพี่น้อง ลมเอาๆ จั่งใดบุ โอ้ ว่ามันสิบ่เบิดพี่น้อง ถาดบักใหญ่ กับลูกชิ้นอีก เบิด แซ่บ เบิดเลยเลย <coughs> โอ้ ฮ้อนบัดพี่น้อง เอาก็เอาเป็นว่าเบิดพอดีพี่น้อง คือเก่าครับ ท้ายคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องด้วยนะครับ พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทางช่องวาริน channel ท้ายคลิปนี้ก็คือเก่าครับ บ่ว่าสิเป็นภาพหรือวาจาอันใดที่บ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสุผู้สุคน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ